แต่ตรงแถวแคลิฟอร์เนีย นะฮะ แผ่นดินมันกลับแยกกันครับ และมันเป็นรอยต่อของเปลือกโลกของอเมริกาเหนือกับเพลทแปซิฟิกเนี่ยนะครับนะฮะมันแยกกันแคลิฟอร์เนียเนี่ยจะจมลงไปทั้งรัฐ เพราะมันแยกกันครับตรงนั้น นั้นถ้าเผื่อเรามีญาติพี่น้องอยู่ที่ที่แคลิฟอร์เนียซึ่งเรามีคนไทยอยู่ประมาณล้านกว่าคนที่นั่นนะครับเรียกเขากลับมาเถอะครับประเทศไทยเราโชคดีที่สุดแล้ว นะฮะเราจะไม่เกิดอะไรมากมายนักจะมีแผ่นดินไหวบ้างนะครับเราก็ต้องระมัดระวัง นะฮะเพราะว่าพอเปลือกโลกเคลื่อนเคลื่อนไหวเนี่ยมันเกิดรอยเลื่อนต่างๆเยอะแยะเลยครับตั้งแต่แม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ลงมาจังหวัดตากลงมาที่กาญจนบุรีแล้วก็เริ่มต้นทางภาคใต้ตั้งแต่ นู่นนะครับแถวระนองแถวอะไรก็ก็มีนะครับนะฮะซึ่งก็ เราก็ต้องระมัดระวังมันจะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแต่ไม่รุนแรงนักในประเทศไทยเพราะเราไม่อยู่ตรงรอยต่อ เราอยู่ตรง ระหว่างรอยต่อสองข้างนะครับแต่พอเปลือกโลกเคลื่อนไหวมันก็เกิดรอยร้าวขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับนะฮะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวัง นะฮะนอกจากนั้นน้ำท่วมขึ้นมานะครับเอาละเพราะฉะนั้นมีสองแนว นะฮะอันหนึ่ง โลกเปลี่ยนแกน ประเทศไทยอยู่ๆจากประเทศที่เราร้อนๆอยู่ทุกวันนี้กลายเป็นเป็นประเทศแบบยุโรปหนาวนะครับหน้าหนาวมีฤดูใบไม้ผลิฤดู ใบไม้ อะไรเขาเรียกอะไร ก็ก็มีสามฤดูนะครับมีสี่ฤดูนะครับแล้วก็มีหน้าหนาวหน้าร้อน นะครับมันก็จะเกิดขึ้นแบบในยุโรปได้นะฮะ ก็ไม่อยากให้พวกเราต้องวิตกกังวลอะไร ประเทศไทยโชคดีที่สุดแล้ว นะครับต้องขอพูดอย่างนี้นะครับว่านอกจากน้ำมันจะค่อยๆท่วมขึ้นมานะครับนะฮะ แต่การที่จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่หรืออะไรไม่มีครับในประเทศไทยมีเหมือนกันแต่ไม่มากไม่ใหญ่โตมากนัก
อันนี้อาจารย์พูดอย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่นอสตราดามุสนะ
อันนี้วิทยาศาสตร์ครับมีเหตุผลทุกอย่าง
ก็วันนี้ก็ถือว่าพวกเราโชคดีมากๆเลยนะคะก็ถือว่าจากที่อาจารย์เล่าให้ฟังก็ถือว่าเป็นวิทยาทานนะคะแต่ทีนี้ที่อาจารย์บอกอย่างนี้ตอนนี้ใครมีญาติอยู่ฟิลิปปินส์เรียกกลับมานะ
ไม่ใช่ฟิลิปปินส์
แคลิฟอร์เนีย
เออ
แคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนียครับ
โทษทีอะอยู่แคลิฟอร์เนียรีบกลับ
ฟิลิปปินส์ด้วยฮะเรียกกลับมา
เออฟิลิปปินส์ด้วย
ญี่ปุ่น
ฟิลิปปินส์นะคะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะทางอาจารย์เดี๋ยวคงจะเล่าให้ฟังอีกนะคะถ้ามีโอกาสได้เจอกันนะคะทีนี้เนี่ยมีเครื่องมือนะคะสองอย่างตอนนี้นะคะที่จะช่วยทำให้เรามีความสุขนะคะทีนี้เรามาพูดถึงเครื่องมือสีขาวกับเครื่องมือสีฟ้าบ้างนะคะเพราะว่า เดี๋ยวหลังจากวันนี้นะคะทุกท่านก็สามารถไปหาเครื่องมือนี้อยู่ที่งานนี้ได้นะคะทีนี้ มาพูดถึงเครื่องมือสีขาวเล่มนี้บ้างนะคะอันนี้โดยส่วนตัวนะคะเขามองมองไปเนี่ยบางท่านในรุ่นรุ่นข่าวเดียวกันนะคะต้องเรียนอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยชื่อว่าด้วยรักบันดาลนิทานสีขาวรวมนิทานคัดสรรฟังดูแล้วเหมือนเป็นของน้องๆใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่แค่น้องๆค่ะอันนี้อ่านเองแล้วเอ๊ะอย่างบางเรื่องอ่านไปเฮ้ยมันคือชีวิตประจำวันของเราดิบางเรื่องเป็นสิ่งที่เราเจอเอ้ยแต่ทำไมเราไม่รู้จักคิดนะคะแล้วก็ท่านไหนที่เคยอ่านแล้วเนี่ยคืออย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยจะชอบมากตรงข้างหลังพอขึ้นคำว่าเธอทั้งหลาย ที่อาจารย์เล่าให้พวกเราฟังนะก็จะทำให้นึกต่อว่าเอ๊ะสิ่งที่เล่าไปตอนแรกเขาสอนว่าอะไรนะคะอย่างนี้เลยอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงเกี่ยวกับนิทานสีขาวเล่มนี้ด้วยนะคะ
คือ ก็สารภาพว่าผมไม่ได้เป็นคนเขียนนะครับ แต่ผมเป็นคนเล่านิทาน ทุกเช้าที่โรงเรียนของผมที่ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับมีโรงเรียนประจำอยู่โรงเรียนสัตยาไสย ผมอยู่ที่นั่น อยู่ประจำอยู่ที่นั่น ทุกเช้าก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเด็กๆตื่นตอนตีสี่ตีห้าครึ่งเข้าห้องพระ และทุกคนทั้งโรงเรียนเราก็สวดมนต์นั่งสมาธิพร้อมกัน
อาจารย์เมื่อกี้ตีสี่เหรอคะ
ตีสี่ครึ่งครับตีสี่ครึ่ง
พวกพวกเรายังนอนสบายอยู่เลยอะ
แล้วตอนนี้นักเรียนของอาจารย์มีกี่คนแล้วฮะ
เด็กทุกคนตื่นตีสี่ครึ่ง สามร้อยห้าสิบคนครับนะฮะ พอเรานั่งสมาธิสวดมนต์เสร็จแล้ว ผมก็จะลุกขึ้นแล้วก็เล่านิทาน วันละเรื่องวันละเรื่องทุกวัน นะฮะ ปีหนึ่งก็ เล่าสักสามร้อยเรื่องนะครับสามปีก็พันเรื่อง ในทำนองนั้นนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเล่านิทานวันละเรื่องวันละเรื่องให้เด็กฟัง นะฮะแล้วก็พยายามไม่ซ้ำกันนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่มีการซ้ำบางทีก็มาดัดแปลงบ้างเล็กน้อยเปลี่ยนแปลงเพื่อจะได้สอนอะไรบางอย่างแต่นิทานทุกเรื่องนี้ จะมีคติ มีคำสอนมีสิ่งที่ดีงามไว้ให้กับเด็กๆให้เขาเจริญเติบโตเป็นคนดีเหนือสิ่งใด นะฮะเราต้องการสร้างคนดีนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะมีคำสอนอยู่ในนิทานทุกเรื่องที่ผมเล่าให้ฟัง ก็มีคุณครูคนหนึ่งเขาก็คอยจด นะฮะจดไว้นิทานทุกเรื่องที่ผมเล่าเสร็จแล้วเขาก็ไปมอบให้กับทางสำนักพิมพ์ฟรีมายด์ มันก็เลยเกิดเป็นหนังสือขึ้นมานะครับนิทานสีขาวเนี่ยแหละครับ
ค่ะ ทีนี้มาถึงคู่มือเล่มสีฟ้าบ้างคะเดี๋ยวขอสารภาพนิดหนึ่งนะคะก่อนที่จะรู้จักเล่มนี้นะคะจริงๆมองไปเห็นสาวๆเยอะมากนะคะ คือตอนแรกต้องสารภาพตามตรงไม่รู้จักว่าคุณดังตฤณเป็นใครนะคะเผอิญเพื่อนนะคะมีส่งบทความมาว่า รักแท้มีจริงเท่านั้นแหละอ่านไปตอนแรกนึกว่าเป็นละเมอเพ้อฝันนะคะคือพออ่านแล้วเนี่ยมันเป็นหลักของเหตุและผลแล้วก็เฮ้ย สิ่งที่เราไม่เคยรู้ก็ได้รู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะบอกว่าจะมีคู่มือเล่มสีฟ้าอีกเล่มหนึ่งนะคะก็เป็นผลงานของคุณดังตฤณเหมือนกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวอยากให้คุณดังตฤณช่วยเล่าให้ฟังแล้วกันว่าที่มาของไอ้ตัวเล่มสีฟ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็อยากจะให้กับเยาวชนเราได้อ่านยังไง
สำหรับเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวฉบับคัดสรรนะที่เป็น Only at Seven เนี้ยเอ่อก็เป็นการรวบรวมเอางานเด่นไม่ใช่ไม่เฉพาะเอ่อในหนังสือเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวนะครับจะมีในหนังสือเสียดายคนตายไม่ได้อ่านแล้วก็จะมีคอลัมน์ข่าวหน้ากลุ่มนะบางส่วนเอามาลงไว้คัดสรรเอามารวมเป็นหมวดหมู่นะครับเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะที่ทุกคนในยุคนี้กำลังต้องการรู้ให้มากที่สุดเท่าที่เป็นเป็นไปได้นะครับแล้วก็เรื่องรักๆใคร่ๆเรื่อง สวยๆงามๆนะนอกจากนั้นก็มีเรื่องภัยพิบัติเป็นบางส่วนข้อมูลบางส่วนผมก็เอามาจากอาจารย์อาจองค์นี่แหละนะครับแล้วก็ จะมีเรื่องของ วิธีแก้ทุกข์ทางใจแล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกรรมวิบากนะฮะ ที่คัดมาเนี่ยจะ คัดมาจากการที่ได้รับ feedback จากคนอ่านนะครับมาตลอดระยะเวลาประมาณสิบปีที่ผมเขียนเอ่อเอ่อยี่จะจะว่าต้องนู่นไปเลยยี่สิบปีนะฮะที่ที่เขียนมาเนี่ยเอางานเด่นที่สุดดีที่สุดที่น่าสนใจที่สุดซึ่ง เอ่อคนมี feedback กันมาถึงผมนะฮะก็ก็ได้มารวมไว้ในเล่มเล็กๆบางๆเล่มนี้เล่มเดียวนะครับจัดหมวดหมู่ให้ด้วย ก็เอ่อถ้าหากพูดถึงคำว่าเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว คนก็คงนึกถึงเรื่องของอาหารแต่จริงๆแล้วในเล่มนี้ก็จะมีทั้งเรื่องวิธีหาอาหารด้วยเช่นเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับอาหารแบบที่ทุกคนเข้าใจกับอาหารทางใจนะที่ เราก็ยังเรากำลังสับสนกันอยู่ ว่าจะไปเอามาจากไหนกันแน่นะโดยเฉพาะในยุคที่ขาดแคลนแม้กระทั่งอาหารทางปากนะครับ
มาติดตามก็อันนี้ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้นะคะว่าช่วงเวลานะคะที่เราได้อยู่กันวันนี้เนี่ยนะคะในเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็คงจะให้ท่านมีพลังสีขาวกลับไปนะคะแล้วก็ได้อิ่มสมองอิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจด้วยนะคะค่ะก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางดร.อาจองค์ชุมสายนวิทยาและคุณดังตฤณขอเสียงปรบมือให้เกียรติท่านด้วยค่ะ
ได้อีกหนึ่งวันนะคะ ค่ะ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะคะถ้ายังไงก็พบกับสมัยไกลๆได้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ ครับผม